นะครับมื้อนี้ลุงหลอด FC ครับพามาเบิงสอนแง่งครับน้ำมันไหลตรงฝายน้ำล้นนี่ครับ แม่ตีนะครับผม เพิ่นเอาไอ้แง่งเขียวสอนนะครับ ด่างเขียวสอนอยู่ใต้เบิ่งหันครับลุงหลอดมาพอพอดีครับ ว่าเพิ่นได้อิหยังเฮามารอลุ้นกันครับ ว่าสิหมานบ่หมานมันสิมีปลาอิหยังครับ ครับ FC นี่ก็เคยไปเก็บเห็ดนะครับ เคยลงคลิปเก็บเห็ดมาเท่านึงนะครับ โอ้ยมือมืนพร้อมครับ
มือแล้วมือแล้ว
เอาว่ามาลุ้นกันครับว่าได้โอ
โอ้
ได้ปลาสลิดครับกับปลาหยังอ่ะปลากลางครับปลากาปลากาปลากา
ได้อยู่ได้อยู่ ปลากา เออ ปลาเข็งไง
ปลาเข็งไงครับ อันนี้ได้แล้วครับผม
เออปลาเข็งใหญ่
อันบาทละทำนี่สิบบาทกับเต็มคู่แล้วครับผม
ง่ายบ่ว่าแล้ว
โอ้มันมาซ้ออยู่เรื่อยๆเนาะ
เออมันมาเรื่อยๆเรื่อยๆโดนจะมาไปหนทางหมดไปติ้วเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่
อืม
เออดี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 
เบิ่งพาไปเบิ่งปลาซิวเป็นก้อนเป็นก้อนครับ ตัวนี้ก็หมานนะครับโอ้ยปิ่งกับตำหมึกทั่วเนาะจังซี่คือสิคักครับ
มาเลยได้นี่เออเอาไหมละเอาเลยเด้อ
โอ้ยบ่
เอาเลยเอาเลย
ตัวนี้มีเครื่องถังครับ เบิ่งมาเบิ่งครับ โอ้นี่ก็เครื่องถังแล้วครับพูดอ่ะ โอ้มีหอดปลาอันนี้ลูกปลาโดครับ อันนี้ลูกปลาโดนวะ มีตัวเดียวนี่บ่ โอ้โหปกติมันต้องหลายนะครับ ลูกปลาโดนมาเป็นกลุ่มครับโบโหมันแตกไปใส่แล้วตอนนี้ครับ นี่ครับเพิ่นได้โอ้โหเครื่องถุงแยงเลยครับ โอ้โหหลายครับครับ ถือว่าหลายครับ แต่ว่ามันแดดครับเพิ่นเอาแนวปกไว้ครับโอ้ยหมานแล้วครับ พุ่นเพิ่นเพิ่นไปทางพุ่นแล้วครับเพิ่นเพิ่นสิสอนทั้งนั้นครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับ ปลาโดกับสิข้ามไปแน่แล้วละครับผมเข้ามารอลุ้นกันครับ จับกล้องดีๆครับระวังตกไปครับ รอลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่หมานครับ มันเป็นน้ำโตลงไป น้ำเพียงแอวนี่แหละครับ นะครับ แล้วก็โจมค่อยโจมลากขึ้นมาครับ เออแก้วถือว่าครับเข้ามารอลุ้นกันครับ มีเต้นแล้วเต้นแล้วปลาซิวโหปลาซิวครับปลาซิว ปลาหน่อยครับ มารอลุ้นกันครับยางขึ้นมาแล้วครับ
ปลาซิวหน่อย
อ๋อรอบนี้เป็นปลาซิวครับ นี่ครับ
อ่ะเต้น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 
โอ้หมกแสบครับหมกแสบ มีปลาขาวหอมครับปลาซิวหางแดงนี่ละบ่ขมครับขั้นปลาซิวหางแดงนี่ครับ
ซิวหางแดงเออ เออแมน แมน
บ่ต้องใส่ขี้บ่ขมครับบายเข้าได้เลยครับ
แซ่บจน เรียกชมป้าหน่อย
<laughs> สมปลาหน่อยก็แซ่บครับ
เออ ไล่ไปเฮา
โอ้หมานหมานครับ
วิถีวิถีชีวิตชาวบ้าน
กันเฮ็ดเบิดมือนี่ก็ได้อีกเต็มคุพุ่นละครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ
เอาเอาเอาโลด